สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ ก็จะเล่าอะไรให้ฟัง คือ ตอนที่เอ๋ไปเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นน่ะ ก็ เอ๋ก็รู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ เรา รู้สึกคนนี้น่าจะสอนเราได้ เพราะว่าก่อนที่เอ๋จะไปเรียนโหราศาสตร์น่ะ คือเอ๋อ่ะก็มีพื้นฐานทางโหราศาสตร์อยู่แล้ว แล้วก็เราก็อยากจะเรียนเพิ่ม เราต้องการที่จะเรียนโหราศาสตร์ไทยเพิ่ม เพื่อที่จะให้ได้เคล็ดลับ ให้ เก่งขึ้น เพราะว่าโดยพื้นฐานเดิมอ่ะ คือเอ๋อ่ะดูโหราศาสตร์ไทยได้ดีปานกลาง แต่ไม่ใช่ระดับ advance ระดับสูง ทีนี้เราก็ ไปดูในมือถืออ่ะ มันก็มีสถาบันที่ว่าเขาสอนโหราศาสตร์อยู่หลายที่ แต่มีอยู่ที่หนึ่งอ่ะที่ว่าใกล้บ้านที่สุด จุดที่ใกล้บ้านที่สุดก็คือ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ สาขาวัดราชนัดดา ซึ่งที่เนี่ยใกล้บ้าน จุดเนี้ยนะ จุดตรงวัดระดาเป็นจุดที่ว่าใกล้บ้านเรามากที่สุด ทีนี้เราก็ คิดอยู่นะ เอ๊ะ จะเรียนไหวไหม เพราะว่าเราก็ต้องไปไปมามา คือตัวเอ๋เองอะ เอ๋จะไปไปมามาระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดนะ ไปไปมามาระหว่างกรุงเทพพัทยาไปไปมามาอย่างเงี้ย มาเป็น10 ปีแล้ว ทีนี้เราก็ อยากเรียนอะ คือเราอยากเรียนอะ ก็เรียน แล้วทีเนี้ยเราก็ เราอยากได้ใบประกาศ คือความที่ว่าเราอยากได้ใบประกาศ วิชาโหราศาสตร์ด้วยเราก็เลยไปเรียน ก็ไปเรียนกับอาจารย์หลายคนนะ แล้วก็มี ทางอาจารย์พินโยอ่ะ ที่ว่าสอนอ่ะ ก็ไปนั่งฟังแก ก็ไปนั่งฟังอาจารย์พินโยสอนด้วยประมาณ4 ครั้ง แล้วก็เรียนที่คอร์สด้วยเนี่ยหลายครั้ง แล้วก็พอเรียนจบ เบื้องต้นเสร็จทีเนี้ยเอ๋ก็ไปต่อระดับ advance ระดับสูงเลย ทีเนี้ย เราก็ ไม่รู้จะเล่าดีไหมวะ เอาเล่านิดนึง ก็คือ เออ คือเอ๋อะมีญาติคนหนึ่งอะที่ว่าเขาติดยาแล้วก็เขาจะคลั่งๆอะแล้วก็ข่าวล่าสุดเมื่อวานอะที่ว่า คุณตาแก่แล้วอายุ90กว่านั่งดูทีวีอยู่ดีๆแล้วหลานชายที่ติดยาบ้าอยู่ดีๆก็หลอนยาเอามีดมาแทงคุณตาตายทั้งที่คุณตาก็แค่นั่งดูทีวีอยู่ดีๆไม่ได้คือคุณตารักหลานมากตาเนี่ยรักหลานมากไม่เคยด่าไม่เคยว่าอะไร แต่หลานเนี่ยก็คือแบบเหมือนเสพยาเข้าไปแล้วหลอนน่ะก็ไปแทงตายทีเนี้ยคือ เราก็มีญาติอยู่คนหนึ่งเหมือนกันที่ว่าเขาติดยาแล้วเขาก็หลอนน่ะมีอาการหลอนแล้วก็พยายามจะทำร้ายเราพยายามจะทำร้ายน้าทำร้ายป้าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็คือตอนนั้นน่ะเราก็เรียนดูดวงอยู่ตอนที่เราเรียนตอนที่เราเรียนดูโหราศาสตร์ไทยชั้นต้นน่ะนะ ก็ คือมีคนสอนโหอาจารย์มีอาจารย์สอนโหราศาสตร์ไทยชั้นต้นน่ะในสมาคมอ่ะหลายคนแต่เรารู้สึกว่าคนเนี้ย เออเขาทายดวงเราแม่นเพราะว่าคือวันแรกอ่ะตอนที่เราไปที่สมาคมอ่ะเราเจอแกสอนลูกศิษย์อยู่ทีเนี้ยเราก็เลยไปขอเบอร์กับทาง คนดูแลออฟฟิศน่ะ แล้วก็เราก็ลองโทรเราเป็นคนที่ชอบดูดวงเราก็โทรไปดูดวงกับหมอดูโดยที่เราก็ไม่ได้บอกหมอดูว่าเราเป็นหมอดู คือเราอะโทร ตัวเราอะโทรไปคุยกับโหร นักโหราศาสตร์แล้วเราก็บอกเขาว่า เออเราอยากดูดวงเขาก็เอาวันเดือนปีเกิดเรามาดู ซึ่งนักโหราศาสตร์ที่เก่งนะทุกคนทายตรงกันหมดเลยเขาบอกว่าอย่างอาจารย์คนเนี้ยเขาก็เอาดวงเรามาดูนะเขาก็บอกว่า เฮ้ยดวงเนี้ยมันเป็นดวงหมอดูนะแล้วเขาก็ทายเรื่องครอบครัวเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรแล้วก็ทีเนี้ยเขาก็ บอกเราว่า เราอ่ะเป็นลูกคนที่สอง เขาบอกดูจากในดวงเราเราน่าเขาบอกดูจากในดวงเราเราน่าจะเป็นลูกคนที่สอง แต่เราบอกไม่ใช่เราเป็นลูกคนแรกเขาบอกว่าเอ้ยเขาบอกว่าดูจากดวงเราเนี่ยแม่คุณน่ะต้องมีลูกสามคน แม่คุณนะต้องมีลูกสามคนนะเราก็บอกไม่แม่มีลูกสองคน ทีเนี้ยเรามารู้คือเราอะมารู้ทีหลังนะคือตัวเราอะมารู้ทีหลังนะว่าคือ แม่เราเนี่ยเคยแท้งลูกไปคนหนึ่งเพราะว่าคือตอนนั้นแม่เราเขาทำงานเป็นพยาบาลแล้วเขาทำงานหนักนอนน้อยทำงานหนักก็เลยแท้งไปคนหนึ่งแล้วก็เราเนี่ยท้องที่สองก็เลยระมัดระวังมากขึ้น ก็ เราก็ว่าเออตรงแล้วเขาก็ทายบอกว่าคือดวงนี้นะเป็นดวงที่ยิ่งแก่ยิ่งสวยแล้วก็เป็นดวงที่เขาบอกว่าคุณน่ะจะเป็นดวงของคนที่เดาอายุไม่ออกเลยนะดวงเนี้ยดวงพื้นดวงเนี้ย จะเป็นดวงคนที่หน้าเด็กมาก บอกว่าดวงคุณน่ะเป็นดวงคนที่หน้าเด็กมากซึ่งอาจารย์ที่เขาทายเราอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใคร แต่เราก็ให้เขาไป600นะให้ไป600คืออาจารย์คนที่ทายเนี่ยเขาจำเราไม่ได้หรอกเพราะเราไปดูเขาสอนแล้วเรารู้สึกว่าแกสอนสนุกดีเราก็เลยขอเบอร์กับ ออฟฟิศทีเนี้ยเราก็ รู้สึกว่าคนเนี้ยน่าจะสอนเราได้เพราะว่าเราคิดว่าอาจารย์คนเนี้ยน่าจะสอนเราได้เพราะว่า เราว่าเขาทายตรงอะอย่างเรื่องที่แม่เราเคยแท้งลูกใช่ไหมเราก็ไม่เคยบอกใครเว้ยแต่แบบทำไม เราก็ไม่รู้ด้วยต้องใช้คำว่าอย่างเรื่องที่แม่เราเคยแท้งเนี่ยแม่เราเขาไม่เคยบอกเราแต่ว่าพออาจารย์เขาทายมาแบบเนี้ยเราไปถามภายหลังอะเขาถึงบอกว่าเคยแท้งไปคนนึงแล้วอาจารย์เขาก็บอกนะว่าคือดวงเราเนี่ยเป็นดวงที่แบบ มีพลังจิตนะมี sixth sense มี sixth sense น่ะสูงระดับแบบประมาณ 90% เลยอะเขาบอกว่าเป็นดวงคนที่แบบมี sixth sense สูงระดับ 90% แล้วก็ดวงเนี้ยหน้าเด็กตรงเนี้ยที่แกบอกว่าดวงเนี้ยเป็นคนที่หน้าเด็กมากเดาอายุไม่ออกเป็นคนที่ยิ่งแก่ยิ่งสวยและหน้าเด็กมากตรงนี้แหละที่ว่าเราถูกใจมากเลยเราก็เลย เรียนกับแกแล้วก็มันมีตอนที่เรียนตอนที่เรียนใกล้จะจบคอร์สอะช่วงประมาณเดือนไหนวะ ประมาณเดือนตุลาตอนที่ประมาณเดือนตุลานะที่เรียนใกล้ๆจะจบคอร์สกับแกอะแกก็ทายมาเรื่องนึง แกทายมาเรื่องนึงซึ่งมันก็ไปตรงกับที่อาจารย์อีกคนนึงอะ เขาทาย ตรงกัน เขาบอกว่า ช่วงระยะตั้งแต่เนี่ยนะพฤศจิกายน จนตั้งแต่พฤศจิกายนไปจนถึงประมาณมีนาเนี่ยเราดวงถึงฆาตแล้วก็อาจารย์อีกคนนึงเขาก็ทายเหมือนกันว่าช่วงเนี้ยกับช่วงเนี้ยเราดวงถึงฆาตมีสิทธิ์ตาย อาจจะจมน้ำตายหรือโดนฆาตกรรมอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ตรงกับช่วงที่ว่าญาติเราเขาหลอนยาแล้วเขาเอาสปาร์ต้าไล่ฟันป้าแล้วเขาก็แบบเหมือนเขาหลอนมากอะคือเขาจะเอามีดเขาแบบเหมือนเขาถือมีดจะมาแทงเราอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เขาหลอนหลอนหลอนหนักมากอะทีเนี้ยเราก็มานั่งคิดนะว่าแบบ แม่นนะแล้ววันนั้นนะที่ว่าเรารู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดีอะคือที่กรุงเทพอะ ที่กรุงเทพเนี่ยนะจะมีงานพระเจ้าตากประจำปีช่วงประมาณ27-28 ธันวาหรืออะไรเนี่ยเราไปไหว้พระเจ้าตากแล้วเราก็ไปเสี่ยงเซียมซีพระเจ้าตากที่งานพระเจ้าตากงานพระเจ้าตากจะจัดที่วงเวียนใหญ่ถนนลาดย่าถนนลาดย่าที่วงเวียนใหญ่เราก็ได้เซียมซีไม่ดีเอามากๆเลยนะเราก็ไปเสี่ยงเซียมซี3ใบนะได้ไม่ดีหมดเลยแล้วเขาก็บอกว่ามีคนคิดร้ายอันตรายอะไรเนี่ยเราก็แบบ คือตอนนั้นเราก็ใจคอไม่ค่อยดีนะคือตอนนั้นนะเราก็ใจคือตอนนั้นเราก็ใจคอไม่ค่อยดีนะแล้วเราก็มานั่งคิดที่ว่ามันมีหมอดูทัก คือมันมีหมอดูทักแล้วก็ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็บอกว่า เนี่ย ถ้าพ้นเมษาไปอ่ะเราถึงจะรอด เพราะว่าจริงๆเราดวงถึงฆาตแล้วก็เป็นเกณฑ์ที่จะต้องตายเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเขากำหนดมาแบบนี้ว่าอายุขัยเราอ่ะมันจะต้องหมดแค่ตรงนี้แต่ถ้าว่าเราจะต้องอยู่ต่อไปอีกเนี่ยมันก็อาจจะแบบเหมือนกับว่าเราขออยู่ต่อเพื่อที่จะสร้างบารมีเพราะเหมือนกับว่าเราเคยมีร่างทรงบอกนะว่าเราอ่ะเป็นคนที่หนีมาเกิด เป็นพญานาคที่หนีมาเกิดทีเนี้ยเราก็เลยแบบ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกว่ะคือเราก็ไม่ค่อยเชื่อนะ แต่เขาก็มานั่งคิดดูเราก็ว่าอาจจะจริงก็ได้นะเพราะว่าเราชอบฝันเห็นพญานาคฝันเห็นอะไรแปลกๆแล้วก็ เคยมีลูกค้าที่มาดูไพ่กับเราอ่ะเขาชวนเราไปดูดวงกับหมอดูพลังจิต แล้วทีเนี้ยเราก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ว่าลูกค้าเราบอกว่า ผู้หญิงคนนี้เขามองเห็นอดีตชาตินะเพราะว่าเขาไปมาหลายรอบแล้วแล้วคนนี้ตอนที่เขาไปนะก็ทายอดีตชาติเขาแม่นมากเหมือนกับที่ว่าเขาเห็นเลยเราก็ไม่ค่อยเชื่อแต่พอเราไปดูนะเขาก็ เหมือนกับ เอาแต่พูดแต่ว่าเราอ่ะมีคู่ติดตามตัวมาจากอดีตชาติคือเราไปดูดวงอ่ะคือเราแบบพยายามจะถามเขาใช่ไหมว่าหนูจะสมหวังในความรักกับผู้ชายคนนี้ไหมคะ หนูชอบเขาค่ะแล้วก็ถามเราก็ถามเรื่องเรียนถามเรื่องอนาคตแต่แกก็จะบอกอยู่ข้อหนึ่งนะเขาบอกว่า เราอ่ะ มีผัวไม่ได้หรอก มีผัวยากเพราะว่า เขาบอกว่าเราอ่ะมีเนื้อคู่จากอดีตชาติเรามีเนื้อคู่จากอดีตชาติติดตามตัวมาเรามีเนื้อคู่จากอดีตชาติที่ติดตามตัวมา แล้วก็เขาก็บอกว่าคนเนี้ยเขาตามเรามาตั้งนานแล้วนะ แล้วเราอ่ะการถ้าเราจะไปมี ใครหรือถ้าเราอยากจะมีถ้าเราอยากจะไปมีผัวหรือจะไปมีอะไรใครเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เราก็แบบมานั่งคิด จริงเหรอวะ จนเรามาเจอประสบการณ์ลึกลับที่ทำให้เราต้องเชื่อว่าเรามีเนื้อคู่จากอดีตชาติ ที่ติดตามตัวมาจริงๆ เพราะว่าเขาก็มาแสดงปาฏิหาริย์มาเข้าฝันเราหลายครั้ง แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาอะหล่อแล้วก็เซ็กซี่แล้วก็แบบว่าโอ้โหมี sex appeal มากหล่อหล่อมากแซ่บมากเลยแล้วก็เขาก็มาชวนเราเขาก็มาหาเราหลายครั้งนะแล้วเขาก็ชอบมาชวนเราชอบเขาก็จะชอบมาชวนเรากลับไปอยู่ด้วยแล้วบางทีเราก็ คุยกับเขาดีแต่บางทีเราก็กลัวแล้วก็เขาก็ทำให้เราไม่สบายหลายครั้งก่อนจะมีโรคโควิดระบาดเขาก็มาเข้าฝันบอกว่าอยากจะชวนกลับ ชวนคือเขาจะเอาชีวิตเรากลับ คือเขาต้องไม่ต้องการให้เราอยู่บนโลกแล้ว คือเหมือนเขาอะไม่ต้องการให้เราอะอยู่บนโลกเขาอยากจะเอาเราอะกลับ เนี่ยคือเขาต้องการเอาเรากลับแล้วก่อนที่ญาติเรามันจะหลอนยาบ้านะเราก็ฝันเห็นพญานาคนะมันไม่เหมือนความฝันนะคือเราเห็นเลยนะก็คือใกล้ๆบ้านเราอะมันจะมีคลองบางละแนะเราก็เห็นพญานาคนะขึ้นมาจากคลอง แล้วก็ขึ้นเหมือนเขาขึ้นมาจากคลองแล้วเขาขึ้นมาหาเราอะ เออนั่นน่ะมันก็เลยทำให้เราคิดว่าเออ เนื้อคู่ คนที่มีเนื้อคู่จากอดีตชาติติดตามตัวมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีผัวยากถ้าจะจริงว่ะ เราก็นั่งคิดนะสงสัยว่าจะจริงว่ะก็มีวันนั้นนะเรา คือเราอะเป็นคนไม่เชื่อเรื่องที่ว่าเราเป็นพญานาคมาก่อนเราจะชอบคิดว่าเราเป็นนางฟ้ามาเกิดคือเราจะชอบคิดว่าเราเป็นนางฟ้ามาเกิดเพราะว่าเราจะชอบฝันเห็นเทวดานางฟ้าฝันเห็นสวรรค์ฝันเห็นสวรรค์ฝันเราจะชอบฝันเห็นเทวดานางฟ้าฝันเห็นสวรรค์ฝันเห็นพระแม่อะไรแบบเนี้ย เราก็มานั่งเอ๊ะ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรถ้าถามใจเราเลยนะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นนะมันคืออะไรแต่เราคิดว่าเรามาจากภพภูมิที่ดีนะจนวันนั้นน่ะเรานอนอยู่อะเรารู้สึกว่ามันมีวันนั้นนะเรานอนอยู่ ตอนบ่ายนอนอยู่บนบ้านชั้นสอง หลับไม่รู้ตัวก็คือเหมือนดูหนังอยู่แล้วก็หลับไปอะแล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่า มันมีคนน่ะ เอื้อมมือมาดึงขาเรานะจับขาเราแล้วก็ดึงลงอะ แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนตัวเองอะลงดินไปเลยนะเหมือนแบบโดนจับแล้วก็ดึงลงไปอะแล้วทีเนี้ยเราก็ไปโผล่ในแบบประมาณเป็น เราเคยพูดเรื่องนี้ในคลิปนะเราเคยพูด ประมาณปี 60 หรือในไม่รู้นะเราเคยพูดว่าเราฝันแปลกๆซึ่งเราเคยเอาเรื่องนี้พูดลงในคลิปประมาณปี 2560 ได้เราก็เล่าว่าคือเราจำถ้ามันเป็นความฝันที่ ไร้สาระ เราก็คงจำไม่ได้แต่เราคิดว่ามันเป็นความฝันที่มีสาระนะเราก็เลยจำได้ที่เราฝันเห็นก็เป็นถ้ำแบบเหมือนเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นถ้ำที่แบบเหมือนเป็นถ้ำเกล็ดแก้วมณีเป็นถ้ำที่มีแต่เพชรพลอยเป็นถ้ำที่ แวววาวสว่างเป็นในถ้ำนะมีเพชรมีทองแล้วบนพื้นถ้ำนะมีแท่งเพชรนะบนพื้นถ้ำมีแท่งเพชรนะโผล่ขึ้นมาเป็นแท่งคริสตัลนะเยอะแยะเลยในถ้ำมีนะเป็นแท่งเพชรแท่งพลอยเราลงไปอยู่ในถ้ำนั้นเราก็อยู่ของเราคนเดียวนะที่ว่าเราตอนที่เราโดนดึงเราเหมือนเราโดนดึงวิญญาณลงไปในถ้ำในถ้ำเนี่ยก็มีแต่เพชรพลอยหินบนพื้นเนี่ยมีแต่เพชรพลอยหินสี ปลา กำแพงถ้ำเนี่ยสว่างเจิดจ้าในกำแพงถ้ำนะสว่างเจิดจ้า สว่างเจิดจ้ามีเพชรมีพลอยในถ้ำอ่ะมีแต่เพชรมีแต่พลอยแล้วก็แท่งคริสตัลแท่งคริสตัลเป็นแท่งเพชรเลยนะขึ้นมาเป็นแท่งเพชรเนี่ยแล้วก็มีประกายทองประกายอะไรเงี้ยเป็นถ้ำที่สว่างแบบเป็นถ้ำที่สว่างมากอ่ะเราก็ในความฝันนะเราก็เดินไปเรื่อยๆแบบไม่ได้คิดอะไรนะเราก็เดินเดินเราก็เดินไปเรื่อยๆเดินเดินอยู่นานนะเดินประมาณ30 นาทีแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเราก็มองว่าเอ๊ะคุ้นๆว่ะ มองคือในใจเรามองแล้วเออคุ้นๆนะที่นี่มันคุ้นว่ะแล้วก็มอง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 เดินแล้วก็เดินของเราไปเรื่อยๆรู้สึกที่นี่มันคุ้นๆนะเหมือนเราเคยอยู่มาก่อนจนเราเดินไปจนถึงจุดหนึ่งอะแล้วเราก็หยุดอะแล้วเราก็หันไปมองอะจุดนั้นอะมันจะเป็นโพรงถ้ำเข้าไปที่มืด เป็นโพรงถ้ำเข้าไปที่มีลักษณะมืดไม่มีหินสีไม่มีเพชรไม่มีทองแต่เป็นโพรงมืดอะเป็นถ้ำมืดๆอะเป็นโพรงขนาดเล็กอะเป็นโพรงขนาดเล็กเข้าไปเป็นถ้ำมืดๆทีเนี้ยเราก็พอเราหันไปมองตรงจุดเนี้ยแล้วมันเหมือนกับว่า คือความจำมันมาเลยว่าเฮ้ย เราเคยเป็นพญานาคแล้วชอบมานอนอยู่ตรงรูนี้พอเราเห็นไอ้โพรงรูเนี้ยมันแวบขึ้นมาในหัวเลยนะว่าเฮ้ย เราเคยเป็นพญานาคแล้วเราก็ชอบ มานอนอยู่รูนี้แหละ แล้วทีเนี้ยพอ พอเรานึกขึ้นได้นะ มันเหมือนกับว่าเราได้ยินเสียงอะ เหมือนกับเป็นเสียงลมนะ ลมเราฟู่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 อะ แล้วเรามีความในที่เราเห็นนะ เราเนี่ยแล้วที่ในที่เราจำได้ในฝันนะ เรามีความรู้สึกว่ามีบางอย่าง เรารู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา เรารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา แต่ในจิตใต้สำนึกเรามีความรู้สึกกลัว เราก็เลยยกมือขึ้นพนมอะ ประมาณว่าอธิษฐานจิต บอกว่าพระศิวะช่วยลูกด้วย ลูกกลัว ทีเนี้ยพอเราอธิษฐานจิตแบบนี้ปุ๊บนะ มันก็เหมือนกับมีพลังงานบางอย่างอะมาดึงเรากลับอะ แล้วมันก็ดังวืด มันก็เป็นพลัง เรารู้สึกได้นะว่ามีพลังงานบางอย่างอะมาดึงเรากลับอะ มันจะเป็นเสียงแบบวืดวืดอะ ทีเนี้ยเราก็ ตื่น ซึ่งมันก็เป็นความฝันที่แปลก แต่เรา ก็คิดว่า เราก็คิดว่าสิ่งที่เราพบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริง เพราะว่า สวรรค์น่ะ ในสวรรค์น่ะมันมีหลาย ในสวรรค์น่ะมีหลายภพภูมิ แล้วก็ในส่วนของสวรรค์เนี่ยก็มีหลายเผ่าพันธุ์ ในส่วนของสวรรค์นะ มันมีหลายเผ่าพันธุ์ ซึ่งเราก็ได้สัมผัส คือเราได้สัมผัสเรื่องลี้ลับพวกเนี้ย มันก็เลยทำให้เราเชื่อไงว่า คนที่มีเนื้อคู่จากอดีตชาติติดตามตัวมา ส่วนใหญ่อะ มันจะไม่ค่อยมีผัว มีผัวยาก ไม่ค่อยมีผัว เพราะว่าคู่ครองของเขา หรือคู่ครอง หรือคู่ครองที่ คือคู่ครองที่เขาอะติดตามตัวเรามาเนี่ย คือจะเป็นอารมณ์แบบหวงมาก หวงมาก จะมีอารมณ์แบบหวงมาก ไม่ยอมให้ จะมีอารมณ์แบบหวงมาก ไม่ยอมให้คู่ของตนเองอะ ไปมีอะไรได้ง่าย เอ๋เคยเอาดวงของเพื่อนผู้ชายที่เอ๋คบอะ ไปให้โหร ไปให้อาจารย์โหรเนี่ย อาจารย์โหรเนี่ยดู ว่าดวงสมพงษ์กับเราไหม เขาก็บอกว่าดวงไม่สมพงษ์กัน ก็คุยได้เป็นเพื่อนเป็นฝูง แต่อย่าไปจริงจัง อย่าไปคบด้วย คนนี้ไม่ดี แล้วเขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ในอนาคตเนี่ย เขาจะมีเมีย3คน คือถ้าเราไปยุ่งกับเขาเนี่ย เราก็อาจจะแบบน้ำตาเช็ดหัวเข่าอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็บอกว่า ดูจากในดวงนะ คนคนนี้เขาเป็นคนนิสัยนักเลง ภายนอกอ่ะเรามองเขาแต่ภายนอกอ่ะ เราก็อาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่เรียบร้อย แต่ว่าเท่าที่ดูจากในพื้นดวงเขาเนี่ย เขาเป็นคนนักเลงกาได้กาเสียอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเราก็ หัดดูดวงเพิ่มจะได้เก่งๆ เพราะว่า ขอบเขตวิชาทางด้านโหราศาสตร์อ่ะ มันค่อนข้างกว้าง วิชานี้อยู่มานาน ในหลาย อารยธรรมก็มีเคล็ดลับตำราของตัวเอง ในบาบิโลเนียก็มีโหราศาสตร์ พวกโหราศาสตร์ยูเรเนียน ในอินเดียก็โหราศาสตร์อินเดีย ในพม่าก็โหราศาสตร์พม่า ในไทยก็มีตำราเป็นทางโหราศาสตร์ไทยก็เป็นหลักสถิติ ซึ่งตรงนี้เราต้องพยายามศึกษาให้มากขึ้น จะได้ดูดวงได้เก่งๆ ส่วนเรื่องที่ มันเป็นเรื่องทางเรื่องเร้นลับอะไรแบบนี้ ส่วนเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เร้นลับเนี่ย มันก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครจะเชื่อที่เราพูดหรือจะไม่เชื่อที่เราพูด มันก็ไม่ผิด แต่โดยส่วนตัวเราก็เชื่อว่า สวรรค์นรกก็มีจริง เราเชื่อว่าคนที่ทำไม่ดีนะ เราเชื่อว่าคนที่ทำไม่ดีเขาก็จะต้องได้รับกรรมของเขา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ